สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก High Priestess Queen of Cups นะคะ 4 ไม้เท้า 9 เหรียญ Ace of Pentacles ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ 3 ถ้วยน่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้น King of Pentacles Page of Wands 6 เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย 5 ดาบนะคะ เป็นราศีที่ช่วงนี้จะค่อนข้างมีเสน่ห์นะจนน่าค้นหานะคะ มีเสน่ห์ที่ตาตึงใจ มีแต่คนอยากเข้าหาเราอยากรู้จักกับเรามากขึ้น ซึ่งเสน่ห์มันก็มาจากเรื่องของการทำงานเก่ง การใช้ความรู้ความสามารถที่โดดเด่นนะคะ ที่จะดึงดูดนะให้มีคนสนใจเรามากขึ้นนะคะอยากทำงานกับเราหรือมาชวนเราไปทำงานด้วยก็ได้นะบางทีเราไม่จำเป็นว่าจะต้องมีหน้าตาที่สวยหล่อเสมอไป แต่ความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะด้านศักยภาพของเราที่มันจะดึงดูดสิ่งดีๆนะดึงดูดเรื่องราวดีๆให้เข้ามาหาเราก็ได้นะคะนะเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจานะพูดอะไรไปก็ดูจะเป็นอย่างนั้นนะคะ มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะพูดในสิ่งที่ดีมันก็จะส่งผลดีกับชีวิตของคุณ ยิ่งถ้าทำงานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะเป็นพนักงานขายหรือทำงานเป็นคนกลางเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ใดๆนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการใช้ความคิดไอเดีย นะมีความคิดสร้างสรรค์หากเราคิดอะไรดีๆนะก็ขอให้ลงมือทำก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ดีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีเสมอนะคะแม้ช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะแต่เป็นการคิดเยอะที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณอาจจะคิดในเรื่องของการสร้างอนาคตสร้างความก้าวหน้าหรือมีการวางแผนที่มัน เป็นหลักเป็นฐานหรือเป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะคะเหมือนวางแผนชีวิตให้มันเป็นระบบระเบียบนะเพื่อที่คุณจะได้ก้าวไปตามแผนที่คุณได้วางเอาไว้ก็ได้นะคะคุณจะเริ่มมองหาอนาคตหรือมองหาความก้าวหน้าให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วคุณก็มีเซนส์ที่ดีในการประเมินสถานการณ์ต่างๆเซนส์ ในการจัดการปัญหาซึ่งมันก็มาจากประสบการณ์มาจากบทเรียนชีวิตที่คุณได้เจอมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเป็นประสบการณ์ชีวิตที่คุณสามารถนำมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะเรื่องของการหาเงินก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะก็เป็นราศีนะที่ช่วงนี้คุณจะโดดเด่นมีออร่านะคะน่าสนใจเป็นอย่างมากเราก็ต้องใช้ความสามารถในทางที่ดีด้วยนะใช้ความสามารถในเรื่องของการหาเงินสร้างความก้าวหน้าอย่าใช้ไปกับเรื่องผิดศีลธรรมหรือสิ่งผิดกฎหมายนะคะหรือเสน่ห์ของเราเนี่ยก็ต้องใช้ในทางที่ถูกที่ควรนะอย่าใช้ในการ หลอกลวงคนหรือเรื่องของผิดศีลธรรมอะไรต่างๆนะมิฉะนั้นแล้วมันจะทำให้เสน่ห์ในตัวเราลดลงได้นะก็ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรก็จะยิ่งเพิ่มเสน่ห์นะในตัวเราให้มีคนเข้ามาสนใจเรามากขึ้นนะคะหรือมีโอกาสที่ทำให้คุณได้เข้าสังคมใหม่ๆรู้จักคนมากขึ้นนะคะมันก็เป็นการสร้างโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะการที่เราไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและกันอาจจะได้ไอเดียดีๆได้แรงบันดาลใจดีๆนะคะมาปรับใช้นะมาต่อยอดกับการทำงานหรือการทำธุรกิจของเราในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะแล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นนะทำให้ถ้าคุณลงมือทำนะในสิ่งใดก็ตามก็จะสำเร็จในทุกทิศทุกทางด้วยเหมือนโชคชะตาเป็นใจนะเริ่มที่จะเข้าข้างคุณแล้วนะคะทำอะไรนะจากที่เมื่อก่อนดูจะติดขัดก็จะราบรื่นมากขึ้นหรืออุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่คุณก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้เจอทางออกของปัญหานะคะนะไขปัญหาออกได้นะก็จะนำพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ยากลำบากต่างๆไปได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูมีคนเข้ามาดูแลใส่ใจเรานะคะอาจใจดีกับเรามากขึ้นก็ได้หรือจากศัตรูก็ กลับกลายมาเป็นมิตรมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้หรือไม่ก็ชีวิตจากร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีได้นะคะก็จะมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวดีจนน่าประหลาดใจนะดีแบบเกินความคาดหมายเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะด้วยซ้ำนะคะรวมถึงจะมีความมั่นคงนะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะมีเกณฑ์นะที่จะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองหรือไม่นะคะก็จะมีที่อยู่อาศัยนะที่เป็นของคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีนะคะในการสั่งการในการตัดสินใจต่างๆเหมือนคุณกำลังได้สร้างรากฐานชีวิตที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอาจจะได้รับข่าวดีของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีคนยอมรับในความสามารถของเราหรือเป็นเจ้าของกิจการที่สามารถทำธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้าดีมากๆนะคะชีวิตมันเหมือนจะค่อยๆดีขึ้นแบบเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เหมือนเราเล่นเกมนะที่เราอาจจะต้องผ่านด่านต่างๆมันก็ต้องเริ่มจากง่ายก่อนแล้วก็ค่อยๆยากขึ้นแต่ทุกๆด่านที่เราผ่านมันเหมือนเราได้อัพพลังนะเป็นคนเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้นนะด้วยความโดดเด่นนะคะก็การันตีด้วยไพ่9เหรียญนะความโดดเด่นนอกจากความรู้ความสามารถช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะหาเงินเก่งด้วยนะคะเหมือนคุณจะมีความชำนาญหรือมีความเป็นมืออาชีพในงานหรือในกิจการที่คุณทำอยู่มันก็จะทำเงินให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนเราจับธุรกิจอะไรมันก็เกิดกำไรเกิดความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวรวมถึงจะมีโอกาสนะคะโอกาสดีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกหยิบยื่นนะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภด้วยนะคะโอกาสในการทำงานใหญ่งานสำคัญหรือเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ถ้าคุณทำสำเร็จก็อาจจะนำพาไปสู่ความก้าวหน้าเติบโตหรือความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะโอกาสที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นโอกาสในการสร้างเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะมีโอกาสได้เงินก้อนโตที่คุณคาดหวังไว้หรือไม่ก็จะสมหวังเรื่องเงินก็ได้นะคะหวังเงินอะไรไว้นะก็จะได้โชคลาภทางการเงินกำลังจะเข้าข้างคุณแล้วนะคะนะหยิบจับอะไรช่วงนี้ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็ถึงขั้นได้เป็นเศรษฐีนีกันได้เลยนะก็จะมีข่าวดีเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินด้วยนะคะเหมือนก่อนหน้านี้นะถ้าคุณ ลงทุนทำสิ่งใดไว้นะคะ สิ่งนั้นมันกำลังส่งผลดี มันกำลังจะส่งผลกำไรนะสร้างเงินให้กับตัวคุณอยู่ก็ได้นะดังนั้นก็เป็นช่วงกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จนะคะ ได้รับข่าวดีจากแดนไกล หรือได้รับคำตอบที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะได้ไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์นะคะอย่างที่บอกไปว่าเราก็จะได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตา ได้เข้าสังคมใหม่ๆ จะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงนะจากการเข้าสังคม หรือจากการเป็นหุ้นส่วนกันจากการทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่มันจะก่อเกิดเป็นความสำเร็จ แล้วก็เงินทองมากมายเลยทีเดียวนะคะ เราอาจจะมีไอเดียมีความคิดอะไรดีๆในช่วงนี้ ที่อยากจะทำอะไรสักอย่างที่มันต้องได้รับ การร่วมไม้ร่วมมือนะคะ อาจจะทำงานโปรเจกต์ใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งนะก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จด้วยนะคะนะได้เฉลิมฉลองนะความยิ่งใหญ่นะจากสิ่งที่คุณได้ทำนะคะ รวมถึงได้รับความเมตตาเอ็นดูนะจากผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะในครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานครูบาอาจารย์ของเรานะที่คอย support ช่วยเหลือคุณในทุกเรื่องนะคะถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงิน ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้ก็ได้ ให้โอกาสนะในการหางานหาเงินให้กับเรานะคะเหมือนคนจะเข้ามาชุบชีวิตเราทำให้เราสามารถที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้หรือทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านอาจจะกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะที่การเริ่มต้นใหม่นั้น มีโอกาสที่คุณจะทำสำเร็จนะคะ แม้ว่ามันอาจจะดูยากนะในช่วงแรกๆ เพราะต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย ต้องเจออุปสรรคปัญหา แต่ก็อย่าได้ท้อนะคะ มันก็มีอุปสรรคให้คุณต้องเผชิญอยู่บ้าง แต่ถ้าเราอดทนค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขนะคุณก็จะไปได้ดีกับสิ่งนั้น แล้วก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยนะคะนะแค่คุณกล้าที่จะลงมือทำกล้าคิดนอกกรอบนะคะ กล้าทำในสิ่งที่คุณเคยกลัว หรือมีความกล้าหาญมากขึ้นในการทำสิ่งที่มันท้าทาย มันก็จะทำให้คุณได้รับผลสำเร็จในแบบที่ไม่อาจ ในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะ และหากเราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราแล้ว ก็ขอให้ส่งต่อพลังงานดีนั้นนะให้กับคนที่ลำบากคนที่ยากไร้นะคะนะให้ความช่วยเหลือกับคนที่ด้อยโอกาส ซึ่งการช่วยเหลือมันก็สามารถช่วยเหลือได้ในหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นการให้ความรู้ให้โอกาส หรือการพูดให้กำลังใจก็ได้นะบางที คนเรากำลังรู้สึกท้อนะคะ หากได้รับกำลังใจที่ดี มันก็เหมือนเป็นการได้ปลุกพลังนะ เราได้กำลังใจจากคนรอบข้าง เราก็ยังรู้สึกดีเลยนะคะนะก็ใช้คำพูดที่มันสร้างพลังใจ มันก็จะช่วยเหมือนทำบุญสร้างอานิสงส์ผลบุญให้กับตัวเราด้วยนะแบ่งปันสิ่งดีๆส่งต่อให้กับผู้อื่น ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แต่ก็ให้ในแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนด้วยนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือ พยายามควบคุมนะสติอารมณ์ของเราให้ดี เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีแบบอารมณ์โกรธอารมณ์สวิงขึ้นลง หรือหงุดหงิดง่ายในบางเรื่อง ซึ่งในบางสถานการณ์เราก็ไม่สามารถควบคุมได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีสิ่งขัดใจก็ขอให้ใจเย็นๆนะ การปล่อยวาง มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ก็มันจะเหมือนสอนให้คุณรู้จักการเรียกสติหรือ ดึงสติตัวเองกลับมาสตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามนะในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ก็ลองพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี หรือไม่ก็ไปฝึกสมาธินะฝึกจิตให้นิ่ง ถ้าเรามีจิตที่นิ่งแล้ว มันก็จะทำให้เราไม่เผลอขาดสติทำในสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ปิดท้ายนะด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Splendor นะซึ่ง สื่อถึงนะคะชีวิตของชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะมีความสดใส มีชีวิตชีวา คุณจะมีอนาคตที่ดีในภายภาคหน้า เหมือนคุณจะมีความหวังมากขึ้นนะคะ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือในอนาคตนะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพเรื่องของภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยนะ บางท่านอาจจะไปทำสวยทำหล่อเพื่อ เสริมความมั่นใจให้กับตัวเราก็ได้นะ ยิ่งถ้าทำงานที่ต้องพบปะผู้คนมากมาย มันก็ต้องดูดีเป็นพิเศษนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะกลับมาดูแลใส่ใจ เรื่องของภาพลักษณ์นะ เรื่องของความสวยความงาม หรือใส่ใจเรื่องของความรู้สึกตัวคุณก็ได้นะคะ เหมือนคุณจะแคร์ตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะนะ สุขภาพดีไม่มีขายที่ไหนก็อยู่ที่เรานี่แหละนะ เป็นคนทำด้วยตัวของเราเอง ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ